ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย แอล จี Web โอ เอส ระบบปฏิบัติการใหม่ของ แอล จี Smart ที วี ให้ Smart ที วี ใช้งานง่ายกว่าที่เคย และ ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio นะคะ กับเอิ้นปานระพีค่ะ
ผมเฮง วิชัยครับ
ก็ทักทายคุณผู้ฟังกันตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
นอกจากตอนเที่ยงที่เราจะพบกันได้ใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางช่อง สาม Original แล้ว ตอนเย็นอย่าลืมมาฟังกันต่อนะคะ ใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio ค่ะ
ครับ และเรื่องราวของไอทีใกล้ ๆ ตัวนะครับเราจะทำอย่างไร
ค่ะ
จะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
และที่สำคัญปลอดภัยด้วย
ถูกต้อง พอพูดถึงเรื่องของความปลอดภัย ตอนนี้ใคร ๆ ก็กลัวไวรัสทั้งนั้น
อืมค่ะ
นะครับ
เพราะว่าไวรัสในยุคนี้เนี่ยก็มีมากมายหลายตัวนะคะ
อืม ใช่ครับ
ขาดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ขอแนะนำคุณผู้ฟังเลยนะคะว่าการที่จะใช้คอมพิวเตอร์อย่าลืมมี antivirus ด้วย เพื่อที่จะป้องกันพวกไวรัสมัลแวร์
อืม
ทั้งหลายที่จะเข้ามาโจมตีคอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ หรือว่าเข้ามาล้วงข้อมูลล้วงความลับ หรือว่ามาทำลายการทำงาน หรือว่าทำให้การทำงานนั้นผิดเพี้ยนไป
ครับ จะว่าไปแล้วสำหรับเรื่องของ Antivirus บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องง่าย ๆ ธรรมดา อยากจะเอาตัวไหนมาใส่ก็ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
อืม
เราจำเป็นจะต้องมีหลักการวิธีการในการเลือก Antivirus ให้คุ้มหน่อยนะครับ
ค่ะก็จะได้ใช้ได้มีประสิทธิภาพด้วย แล้วก็ตรงกับความต้องการ แล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์และชีวิตของเราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ วิธีการแรกเลยเขาบอกว่าของจะใช้อะไรก็ต้องทดลอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะเอา
อืม
Antivirus สักยี่ห้อหนึ่งนะครับ เอามาใส่ไว้ในเครื่องของเรา แนะนำเลยหาเวอร์ชันที่เป็นของลองใช้ฟรีก่อน
อื
นะครับ
ม ซึ่งหลายๆยี่ห้อเขาก็จะมีเวอร์ชัน test ให้ ให้ลองทดลองใช้ดูก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าชอบก็ค่อยซื้อนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ แล้วก็ถามว่าข้อดีของการลองใช้คืออะไร มันทำให้เราได้รู้ว่า Antivirus ที่เราลองดูนั้นมันถูกจริตกับเราหรือเปล่า
อืมเนาะ
นะครับ
บางตัวเราอาจจะแบบเขา คนอื่นเขาบอกว่าดีแต่เราไม่ชอบก็ได้
อาถูกต้องนะครับ
ข้อต่อไปค่ะ
ครับ ต่อมาเลยนะครับ เราจะต้องรู้ลักษณะการใช้งานของเรา เพราะว่าแต่ละคนที่ใช้อุปกรณ์ไอทีนั้นอาจจะมีพฤติกรรมในการใช้งานที่ไม่เหมือนกัน
อื
นะ บางคน
ม
ขยันหาข้อมูลครับ นะครับ หาข้อมูลมาใช้ในการทำงาน
อืม
ใช้ในการเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแหล่งข้อมูลที่เราได้นั้นอาจจะมีไวรัสซ่อนอยู่
อื
เราก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมของเราเป็นแบบไหนนะครับ
ม เราก็ต้องดูใช่ไหมคะว่าลักษณะการใช้งานของเราเนี่ยเป็นยังไง
อืม ครับ
การใช้งานของเรามันจะบ่งบอกถึงความเสี่ยงในการโดนไวรัสคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะอ่ะถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบท่องอินเทอร์เน็ต
ใช่แล้ว ครับ
เช็คเมล โหลดไฟล์แนบที่ติดมากับอีเมล ก็มีความเสี่ยงที่จะติดไวรัสอย่างพวกโทรจัน
ครับ
ส่วนเครื่องที่ใช้กันภายในระบบองค์กรที่พบบ่อยนะคะ ก็คือไวรัสจำพวกหนอน ดังนั้น
Worm
อ่า
Worm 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 <chuckles> เออ
ค่ะ ดังนั้นการเลือก Antivirus ก็ควรจะเป็นโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับลักษณะการใช้งานของเรา สรุปง่ายๆก็คือใช้งานแบบไหนก็เลือกป้องกันแบบนั้น
ใช่ครับ แล้วก็ที่จะให้ดีคือบางทีเห็นอะไรมาแล้วไม่แน่ใจอย่าไปคลิกเปิดเขาก็นะครับ เพราะว่าตรงนั้นอาจจะนำมาซึ่งไวรัสโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อืม ค่ะ ใช่ เพราะว่าอาจจะเป็นการไปคลิกแล้ว install ไวรัสหรือว่าพวก
เสร็จเลย
malware ต่างๆ มาลงที่เครื่องเราก็ได้ แล้วก็ทำให้การทำงานผิดเพี้ยนนะคะ
ใช่ครับ ต่อมาเราจะต้องสังเกตนะครับว่าเมื่อลงโปรแกรม Antivirus แล้วนะครับ ตอนที่เราบูตเข้าสู่หน้า Windows นั้นใช้เวลามากหรือน้อยแค่ไหนครับ
อืม เพราะว่าการที่ลงโปรแกรม Antivirus บางตัวลงไปเนี่ยนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้การบูตช้าลงนะคะ แต่ว่าการที่บูตช้าลงก็ไม่ได้แปลว่า Antivirus ตัวนั้นไม่ดีเสมอไปนะคะ
นั่นสิครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพราะว่า Antivirus ตัวนั้นเนี่ยไม่เหมาะกับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ หรือว่าอาจจะมีความไม่สมบูรณ์ของตัวโปรแกรมเองถ้าอันนี้ก็คือแปลว่าเขาไม่สมบูรณ์เอง
อืม ครับ
อันนี้คือเขาก็ไม่ดี แต่บางทีมันอาจจะไม่สอดคล้องกันกับระบบปฏิบัติการเราก็ได้นะคะ ดังนั้นการที่เรามาทดลองใช้ก่อนตามข้อแรกที่เราได้แนะนำไป
ใช่แล้ว
ก็เลยเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ
ครับ ต่อมาครับ ข้อต่อมาก็คือ Engine เยอะ ฟังก์ชันเยอะ ใช่ว่าจะดี
อืม
นะฮะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรานอกจากที่เราจะเลือกตัว Antivirus ให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของเราอย่างที่บอกไปเมื่อข้อที่แล้วแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
การดูที่ Engine ของโปรแกรม Antivirus ก็มีส่วนสำคัญนะคะ ซึ่ง Engine เนี่ยก็คือระบบการทำงานของโปรแกรมนั้นๆ ซึ่งการที่โปรแกรม Antivirus มี Engine เยอะหรือว่ามีฟังก์ชันเยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปนะคะ เพราะว่า
อืม
Engine ของแต่ละโปรแกรมเนี่ยใช้ได้กับบางโปรแกรมเท่านั้น
ครับ
ถ้าหากใช้ไม่ได้หรือไม่เสถียรผลก็คือสแกนช้าแล้วก็เปลืองแรมด้วยค่ะ
นั่นแหละครับ มาถึงสาระสำคัญข้อต่อมานะครับ ไวรัสมันมีหลากหลายประเภท เพราะฉะนั้นการจะใช้โปรแกรม
ค่ะ
Antivirus ก็จะต้องเลือกด้วยว่าตัวไหนใช้กำจัดอะไร
อ่า สิ่งที่ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนเลือก Antivirus เลยนะคะ ก็คือโปรแกรมตัวนั้นกำจัดอะไรได้บ้าง
ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันบางโปรแกรมอาจจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดไวรัสเป็นชนิดชนิดไปนะคะ
อืม
บางตัวใช้กำจัดพวกมัลแวร์โดยเฉพาะ แต่ถ้าเป็นสปายแวร์หาไม่เจอ
<chuckles> เออ
ก็จะกลายเป็นว่ารอดจากมัลแวร์แต่โดนสปายแวร์แทนนะคะ
นั่นแหละครับ นี่เลย
อันนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดด้วยว่าความสามารถที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องนะคะ หรือว่าใน description หรือว่าในคู่มือเนี่ยบอกว่ากำจัดอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ ข้อต่อมาครับ การติดตั้งลงเครื่องหรือว่า installation นะครับ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรม Antivirus แล้วนั้น ควรจะต้องตรวจดูนะครับว่าขนาดของไฟล์ที่ใช้ในฮาร์ดดิสก์นั้นมีขนาดเท่าไหร่
เออ บางทีไม่ใช่ลง Antivirus ไปแต่กินเนื้อที่มหาศาลอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดี้นักก็ได้นะคะ
โอ
เพราะว่าโปรแกรม
เนี่ยแหละครับ
Antivirus ที่ดีเนี่ยบางทีเขาก็โฆษณาเหมือนกัน
ครับ
ว่า เอ่อ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยแต่บางตัวพอใช้พื้นที่ติดตั้งน้อย
อืม
เขาก็คือไปใช้ Database บนคลาวด์
อ๋อ แบบนั้น
อันนี้ก็อาจจะต้องอาศัยอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยด้วยนะคะ
ใช่ครับ และอีกหนึ่งข้อนะครับ คือการสแกนซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมา ดูเหมือนมันขยันนะครับ แต่ว่ามันเสียเวลา
อืม อาจจะเสียเวลาเปล่าๆก็ได้นะคะ ซึ่งเมื่อทำการ full scan ไปแล้ว โปรแกรมบางตัวเนี่ยค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันให้ skip หรือว่าข้ามไป ซึ่งการสแกนไฟล์ที่ผ่านการสแกนไปแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้ถูก modify คือไฟล์มันปลอดจากไวรัสเนี่ยนะคะก็จะเป็นการย่นระยะเวลาในการสแกนครั้งต่อไปได้
ครับ ใช่
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะช่วยได้นะคะ
เห็นเขาบอกว่าช่วยประหยัดแรมไปในตัวด้วยนะครับ นะฮะ แล้วต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ที่เอิ้นพูดถึงก็คือเรื่องของการรายงานนะครับ โปรแกรม Antivirus แต่ละโปรแกรมนั้นจะมีรูปแบบหรือลักษณะการรายงานผลการสแกนไม่เหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ว่าในกรณีของการที่เราเลือกโปรแกรมที่มีการแสดงผลการสแกนที่ละเอียดขึ้นมาหน่อย เพราะว่ายิ่งละเอียดเราก็จะยิ่งสามารถรู้ได้เร็วว่าไวรัสที่อยู่ในเครื่องของเรานั้นมาจากไหน ติดมากับไฟล์อะไร ก็จะได้หลีกเลี่ยงนะความเสี่ยงที่จะถูกไวรัสแบบนี้ในอนาคตต่อไปได้
อืมและข้อต่อมานะคะ
นะครับ
การอัปเดตบ่อยก็จะรู้จักไวรัสเยอะ อันนี้สำคัญมากนะคะ การที่เราอัปเดตเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันจะมีมาใหม่ๆเรื่อยๆ
ใช่แล้ว
มาแวร์ทั้งหลายเกิดใหม่กันไม่เว้นแต่ละวันนะคะ ดังนั้นการที่เรามี antivirus อยู่แล้ว เราอาจจะคิดว่าใช้ไปได้ตลอดชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะก็จะต้องมีการอัปเดตด้วย
ครับ
ดังนั้นก็ควรจะเลือกโปรแกรม antivirus ที่มีการอัปเดตปรับปรุงตัวโปรแกรมอย่างสม่ำเสมอ เพราะนั่นก็หมายถึงการอัปเดตให้ตัวโปรแกรมเนี่ยรู้จักไวรัสตัวใหม่ๆ
ใช่
แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน แล้วก็ปกป้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ยิ่งอัปเดตเรื่อยๆ บ่อยๆ ก็ยิ่งดี ตัวโปรแกรมก็จะได้รู้จักไวรัสตัวใหม่ๆได้ทันทีด้วยค่ะ
ใช่ครับ มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้ว Antivirus จะใช้เฉพาะบรรดาพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเดียวหรือไม่ คำตอบคือปัจจุบันนี้นั้นเขามีการผลิตโปรแกรม Antivirus หลายๆที่เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้ใช้กับอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะปัจจุบันนี้เราก็พกกันหลายอย่างนะคะ
ใช่แล้วฮะ
ก็จะมีหลายบริษัทค่ะที่เขาทำออกมาสำหรับครอบคลุมได้มากกว่าหนึ่งอุปกรณ์ ใช้บนโน้ตบุ๊กก็ได้ คอมพิวเตอร์ก็ได้ มือถือแท็บเล็ตก็ได้นะคะ
ฮะ
การเลือกโปรแกรม antivirus ของบริษัทที่ผลิต antivirus บนอุปกรณ์ที่หลากหลาย ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าไม่น้อยเลย เพราะนอกจากอาจจะได้โปรโมชั่นพิเศษที่มาแบบเป็นแพ็กเกจแล้วเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง
ก็ยังจะได้ใช้งาน antivirus ได้ง่าย เพราะว่าเราจะคุ้นกับหน้าจอที่มันจะคล้ายๆกันในแต่ละอุปกรณ์ด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นนี่มาฝากกันเอาไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่ตอนนี้มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน
ค่ะ
ท่านควรจะต้องมีโปรแกรม antivirus ด้วยด้วย
ใช่แล้วค่ะ บางคนอาจจะบอกว่ามือถือไม่เห็นต้องลงเลย แท็บเล็ตไม่เห็นต้องลงเลย
อื ม
ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้ Android ก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ
ว่าควรจะลงพวก Antivirus เอาไว้ในมือถือและแท็บเล็ตของคุณด้วยค่ะ
ครับ ก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ไอทีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจลงโฆษณานะคะก็ติดต่อได้ที่
ครับ
ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส แอท ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ แล้ววันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย แอล จี Web โอ เอส ระบบปฏิบัติการใหม่ของ แอล จี Smart ที วี ให้ Smart ที วี ใช้งานง่ายกว่าที่เคย และ ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก